โอ้ไงคะทุกคนวันนี้ฉันมีข่าวจะมาแจ้งวันนี้เชื้อไวรัสโควิดนะคะ มาที่เมืองไทยแล้วนะคะ มันน่ากลัวมากๆเลย มันอาจทำให้เราตายเชื้อก็ได้ เราต้องล้างเจลและสวมแมสนะคะ ก่อนออกนอกบ้านต้องล้างเจลบ่อยๆล้างมือซอกนิ้วแบบที่ฉันไปหาป้าหมดนะคะ แล้วก็บอกว่ากินยาทุกวันจะได้ลิ้นหายแล้วก็เรื่องไวรัสด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ลาก่อนนะคะ ไงกันบ้างครับ จากเรื่องไวรัสโควิด สวมแมสล้างมือบ่อยๆนะคะ จากนั้นก็ เว้นระยะห่างไกลถึง 2 เมตรนะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีจ้ะสาวๆ ดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาร้องเพลงเดินมองไกลไปทั้งดาวนะคะ เดินมองไกลไปทั้งดาว ที่เคยจองเป็นดาวของเรา ก็ยังคงอยู่ที่เดิมคอยพบเจอ อยู่ตรงนี้มองเห็นดาว และดวงดาวก็มองเห็นเธอ อย่างน้อยเราอยู่ได้ดาวบนดาวเดียวกัน หวังว่าเธอคงสุขดี อยู่ตรงนั้นเจอสิ่งดีๆ ฉันคงมีดีสิ่งเดียวทุกวัน มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง อยู่ทุกครั้งในมองดาว มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง อยู่เมื่อไรของไรกังดี มีแต่คิดถึง มีแต่คิดถึง อยู่ตรงไหนไม่ทังดี คิดถึงเธอ คิดถึงเธอ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าวันนี้เราต้องอดคลิปแล้วนะคะ วันนี้เราต้องหายลมก่อนนะคะ เดี๋ยวฉันจะหายลมจะแย่แล้วฉันเขิน
อย่าลืมกด
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆด้วยนะคะ ลาก่อนนะคะ สวัสดีจ้า